สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่แดดออกนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ได้ข่าวว่าจะเว้นไปประมาณ สิบห้า วันนะครับ Kaset Part Time ก็เลยถือโอกาสช่วงนี้นะครับ เข้าไปให้ ปุ๋ยทางดินในแปลงอีกแปลงหนึ่งของ Kaset Part Time ในช่วงเช้านะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะครับ ก็เลยเข้ามา ถ่ายทำคลิปในแปลงมัน พวงเพชรแปลงนี้นะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับชมนะครับ เนื่องจาก หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ Kaset Part Time ได้มีโอกาสมาถ่ายทำเพื่อเปรียบเทียบ ขนาดหัวมันระหว่างระยอง เจ็ดสอง กับพวงเพชรนะครับ ตอนอายุ หก เดือนครึ่งนะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกหลังสุดนะครับ มาวันนี้ก็จะมาอัปเดต ขนาดหัวของแปลงที่ปลูกก่อนชาวบ้านเขานะครับ แปลงนี้ก็ปลูกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ ปัจจุบันก็ อายุ เจ็ด เดือนกับ ห้า วันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขนาดหัวของมันแปลงนี้กันนะครับ ขอหยิบอุปกรณ์ช่วยวัดก่อนนะครับ ปีนี้ขนาดความสูงของต้นมันสำปะหลังก็จะน้อยกว่าปีที่แล้ว ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ปีที่แล้ว ช่วงเจ็ดเดือนนี้น่าจะประมาณ สองเมตรครึ่งนะครับ แต่ปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะครับ เนื่องจากขนาดร่องที่กว้างขึ้นนะครับ ขนาด ระยะห่างระหว่างต้นที่กว้างกว่าเดิมนะครับ ที่ห่างกว่าเดิมนะครับ ก็เลย ทำให้นะครับ ความสูงของมันสำปะหลัง ลดลงไปด้วยนะครับ เนื่องจากไม่ต้องแย่งกันหาแสงแล้วนะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตขนาดหัวมันจำนวนทั้งหมด สี่ ต้นนะครับ ซึ่ง Kaset Part Time เลือกไว้นะครับ ซึ่ง เริ่มกันที่ต้นแรกนะครับ ก็จะ น่าจะเป็นท่อนมันท่อนที่หนึ่งหรือไม่ก็ท่อนที่สองนะครับ เนื่องจาก กิ่งนะครับ แตกจากตาแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนาดของหัวของท่อนพันธุ์ ที่ใช้ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองนะครับ จะมีขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับ ส่วนต้นที่สองนะครับ ที่จะถ่ายทำให้ดูวันนี้ก็คือ ต้นนี้นะครับ ซึ่งลักษณะกายภาพของต้นนี้นะครับ ก็จะมี กิ่งเยอะกว่าอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้ากิ่งนะครับ ต้นนั้นก็อยู่ที่สามกิ่งนะครับ เรามาดูว่า มันสำปะหลังที่มีกิ่งเยอะแบบนี้จะหัว ดก หรือว่ามีขนาดหัวที่ใหญ่ไหมนะครับ แต่ให้ Kaset Part Time เดาจากประสบการณ์นะครับ ท่อนพันธุ์ท่อนนี้เป็นท่อนที่สามที่สี่หรือว่าที่ห้านะครับ เพราะ กิ่งไม่ได้แตกจากตาแรกนะครับ ตาแรกเหี่ยวไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ขนาดของหัวของ เง่านี้นะครับ ของต้นนี้นะครับ ก็ มีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะเล็กกว่าชาวบ้านเขานะครับ แต่ก็จะทดแทนด้วย จำนวนหัวที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าดู รอยแยกของดินก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ส่วนต้นที่สามนะครับ ก็ต้นนี้นะครับน่าจะปลูกจากท่อนพันธุ์ ท่อนแรกนะครับ สังเกตได้จากตาทั้งหมดนะครับ จะแตก กิ่งทั้งหมดจะแตกจากตาบนนะครับ มีกิ่งขนาดใหญ่นะครับสี่กิ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีกิ่งขนาดใหญ่นะจะมีกิ่งเยอะถึงสี่กิ่งนะครับ แต่ ทุกกิ่งนะครับ สมบูรณ์นะครับ มีขนาด ใหญ่ มากกว่าเหรียญห้านะครับ สามารถนำไปเป็นท่อนพันธุ์ได้ทุกกิ่งนะครับ Kaset Part Time จะไม่ตัดกิ่งนั้นออกนะครับ ก็ ธรรมชาติให้มายังไงก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ปลูกค่อนข้างห่างนะครับ จะสังเกตเห็นว่า แดดส่อง ถึงพื้นร่องนะครับ ก็จะทำให้โอกาสที่มันจะเน่า ลดน้อยลงไปด้วยนะครับ ลดโอกาสที่จะเกิดเชื้อรา ในแปลงนั่นเองนะครับ Kaset Part Time เดาว่านะครับ เง่านี้นะครับ ด้วยขนาดของเง่าที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ กิ่งพันธุ์เป็น ท่อนพันธุ์เป็นท่อนแรกนะครับ น่าจะเป็นต้นที่มีขนาดหัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ต้นถัดมานะครับ ต้นที่สี่ก็น่าจะเป็นท่อนพันธุ์ท่อนแรกเหมือนเดิมนะครับ หรือว่า อย่างมากก็ไม่เกินท่อนสองนะครับ แต่ให้เดาน่าจะเป็นท่อนแรกนะครับ เนื่องจาก กิ่งแตกจากตาบนนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมดสาม สามกิ่งนะครับ ทุกกิ่งนะครับ สามารถนำไปเป็นท่อนพันธุ์ได้นะครับ ขนาดของกิ่งก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญห้าทั้งสาม กิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทั้งสี่ต้นนี้จะเป็นไปตามที่ Kaset Part Time ได้ คาดการไว้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวขอเวลา คุยนิดนึงนะครับ ก็ขุดเสร็จทั้งสี่ต้นแล้วนะครับ ขุดไปก็เสียดายไปนะครับ สาเหตุที่เสียดายก็เพราะว่า ตอนนี้ก็คือรากที่ใช้หาอาหารนะครับ รากฝอยพวกนี้นะครับ ขาดหมดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่ จะกระทบต่อการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังทั้งสี่ต้นนี้นะครับ Kaset Part Time ก็ เลยไม่ค่อยที่จะ คุยดูเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เพื่อพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการ ประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับเลือกพันธุ์มันสำปะหลังที่จะนำไปปลูกนะครับ เริ่มกันที่ต้นแรกนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่ Kaset Part Time บอกว่า น่าจะเป็นต้นที่ปลูกจากท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่งหรือท่อนที่สองนะครับ สังเกตได้จาก กิ่งนะครับ แต่จากตาบนทั้งสองกิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นท่อนที่หนึ่งหรือท่อนที่สองนะครับ เพราะว่าปลายไม่เหี่ยวนั่นเองนะครับ ท่อนที่หนึ่งหรือท่อนที่สองนะครับ มันสำปะหลังก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูกันว่า จะเป็นไปตามที่ Kaset Part Time พูดหรือเปล่านะครับ ก็สังเกตได้จากหัวนะครับ ก็มีหัวที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยกันหลายหัวนะครับ ก็มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหัวนะครับ ฝั่งนั้นก็มีอีกสองสามหัวประมาณหกหัวนะครับ ส่วนขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว Kaset Part Time จะวัดให้ดูนะครับ ก็อยู่ที่ ใหญ่กว่าขวด คาราบาวนะครับ ขนาดใหญ่กว่าขวดคาราบาว เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามีหัวใหญ่ที่ค่อนข้างหลายหัวนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดหัวนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ต้นนี้นะครับจะมีน้ำหนัก รวมอยู่ที่เกินสิบกิโลนะครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันสำปะหลังก็ อายุแค่ เจ็ดเดือนกับห้าวันนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสามเดือนนะครับ ถึงจะขุดนะครับ ปีที่แล้วขุดตอนอายุสิบเอ็ดเดือนนะครับ ปีนี้น่าจะ ขุดตอนอายุสิบเดือนนิดๆนะครับ ส่วนจำนวนหัวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดกนะครับ ทั้งหัวใหญ่ทั้งหัวดกนะครับ เดี๋ยวลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็มีหัวนะครับ อีกชั้นหนึ่งเนื่องจากพวงเพชร จะมีหัวเป็นชั้นๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหัวนี้นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็มีสิบแปดหัวนะครับสำหรับเง่าแรกนะครับ ก็ทั้งหัวที่ ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีจำนวนหัวเยอะนะครับ สิบแปดหัวนะครับ มาดูที่ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองที่ Kaset Part Time บอกว่า หัวจะไม่ใหญ่นะครับ เนื่องจาก ต้นนี้นะครับ ปลูกจากท่อนพันธุ์ที่เป็นท่อนที่สามท่อนที่สี่นะครับ สังเกตได้จากปลาย ท่อนพันธุ์นะครับ ก็จะเหี่ยวนะครับ กิ่งก็แตกจากตา ที่สามที่สี่นะครับ ขนาดของ กิ่งนะครับ ก็จะ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ก็มีหลายกิ่งนะครับ Kaset Part Time เดาว่าถ้ามีหลายกิ่งแบบนี้นะครับ ขนาดหัวจะดกนะครับ แต่ว่าหัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ เนื่องจากเป็นท่อนพันธุ์ท่อนที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ เดี๋ยวลองไปพิสูจน์ดูนะครับ เดี๋ยวขอ เครื่องมือในการวัดนะครับ โดยรวมนะครับ หัวก็จะเล็กกว่า เง่าที่แล้วชัดเจนนะครับ เล็กกว่าต้นที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมี หัวใหญ่ปนมาบ้างนะครับ ก็ หัวใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ ขวด เอ็ม ร้อยนะครับ แต่ว่าจำนวนหัวที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมี ค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นหัวกลางๆค่อนไปทางเล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเง่านี้นะครับ ต้นนี้จะมีหัวทั้งหมดกี่หัวนะครับ เดี๋ยวลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตรงนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็ ต้นนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด สิบห้า หัวนะครับ สังเกตดูนะครับ หัวก็จะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ก็จะมีหัวใหญ่อยู่แค่ ประมาณสามหัวเองนะครับ เมื่อเทียบกับต้นที่แล้วนะครับ ที่มีขนาดหัวที่เยอะกว่านะครับ ที่สิบแปดหัวนะครับ รวมทั้ง ขนาดหัวไซส์ที่ใกล้เคียงกับขวด คาราบาวเมื่อกี้นะครับ ประมาณหกหัวนะครับ แค่นี้ก็จะพอเดาได้นะครับว่า ทั้งสองต้นนี้นะครับ เมื่อถึงเวลาขุดนะครับ น้ำหนักต่อหัวก็จะแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ จากประสบการณ์ของ Kaset Part Time นะครับ น้ำหนักสองเง่านี้นะครับ สองต้นนี้ก็น่าจะห่างกันมากกว่าสามกิโลขึ้นนะครับ มาถึงต้นที่สามนะครับ ต้นที่สามที่ Kaset Part Time เดาว่านะครับน่าจะปลูกจากท่อนพันธุ์ท่อนแรกหรือว่าท่อนที่สองนะครับ เนื่องจากมีการแตกกิ่งจากตาบนนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับสี่กิ่ง ซึ่ง กิ่งทั้งสี่กิ่งนะครับ ก็สามารถนำไปเป็น ท่อนพันธุ์ได้ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญห้าบาทนะครับ แล้วก็มีตาค่อนข้างถี่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ขนาดหัวของ ต้นนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ เริ่มที่ หัวที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่สุดก่อนนะครับ ก็ สูสีกับขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับขวดคาราบาวนะครับ ก็จะมีบางหัวนะครับ ที่ใหญ่กว่าขวดคาราบาวนะครับ จำนวนหัวที่ใหญ่นะครับ ก็จะมีเยอะกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ ก็เท่าที่เห็นก็หนึ่ง สอง สามหัวนะครับ สี่หัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสี่หัวนะครับ ฝั่งนั้นก็จะมีอีกสองหัวสามหัวนะครับ ก็ประมาณ หกหัวนะครับ ที่ เป็นขนาดหัวที่ใหญ่ใกล้เคียงกับขวด คาราบาวนะครับ ทีนี้มานับดูว่ามีทั้งหมดกี่หัวนะเง่านี้นะครับ หนึ่งหัวนะครับ สองหัวนะครับ สามหัวนะครับ สี่หัว ห้าหัวนะครับ หกหัว เจ็ดหัว แปดนะครับ เก้านะครับ สิบนะครับ สิบเอ็ดตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดตรงนี้ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ด สิบแปดนะครับ ต้นนี้ก็มีทั้งหมด สิบแปด หัวนะครับ ซึ่งก็เท่ากับ ต้นที่แล้วนะครับ ต้นแรกนะครับ ที่เป็น ท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่ง ท่อนที่สองเหมือนกันนะครับ สังเกต เห็นลักษณะบางอย่างที่สำคัญไหมครับ ท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่ง ท่อนที่สองนะครับ ขนาดหัวก็มีขนาดใหญ่กว่านะครับ จำนวนหัวก็เยอะกว่านะครับ โอกาสที่ น้ำหนักต่อหัวจะเยอะกว่า ต้นที่ใช้ท่อนพันธุ์ท่อนที่สามที่สี่ก็น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่าที่ขุดให้ดู สามต้นแล้วนะครับ มาดูต้นที่สี่นะครับ ต้นสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็เป็นต้นที่ ปลูกจากท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองเหมือนเดิมนะครับ สังเกตได้ว่าแตก กิ่งจากตาบนนะครับ มาดูกันว่าขนาดหัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ขนาดหัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เทียบกับขวดคาราบาวก็ ไซส์เท่าๆกันนะครับ กับขวดคาราบาวนะครับ หัวของ หัวที่ไซส์นี้นะครับ ก็จะมี ค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งหัวนะครับสองหัวนะครับ สามหัวสี่หัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสี่หัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ มีหัวล่างๆนะครับ ที่คุยให้ดูไม่ได้นะครับ ฝั่งโน้นก็น่าจะมี นะครับ ถ้าเป็นหัวล่างๆนะครับ ก็ประมาณสี่ห้าหัวนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าความดกของต้นนี้นะครับ จะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่งหัวนะครับ สองหัว สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบตรงนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามหัวนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่มี หัวน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งโดยมากนะครับ ท่อนพันธุ์ท่อนแรกนะครับ ขนาดหัวจะไม่ดกนะครับ ถ้าตามทฤษฎีนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเฉลี่ยต่อ ต่อเง่านะครับ ต่อต้นก็จะสูงกว่า เพื่อนนะครับ ถ้าตามที่ขุดให้ดูทั้งสี่ต้นนะครับ ก็จะ สังเกตเห็นได้ว่า สามต้นแรกนะครับ ในสี่ต้นนี้ครับจะมีสามต้นที่ใช้ท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองนะครับ เพราะว่า Kaset Part Time ค่อนข้างคัดเลือกท่อนพันธุ์นะครับ จะเน้นท่อนพันธุ์ที่ไม่เกินสี่สี่ท่อนนะครับ ต่อลำ ลำหนึ่งก็ตัดเอาสี่ท่อนนะครับ ขนาดหัวก็ถือว่าโดดเด่นกว่าเพื่อนนะครับสำหรับท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่งและก็ ท่อนที่สองนะครับ ส่วนท่อนที่สามท่อนที่สี่นะครับ ก็ ขนาดท่อนขนาดหัวมันก็ค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ เป็นไปตามทฤษฎีนะครับของอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่กล่าวว่า ท่อนพันธุ์ท่อนที่หนึ่งนะครับ จะให้ผลผลิตต่อ ต่อต้นนะครับ เยอะที่สุดนะครับ คิดเป็นน้ำหนักต่อต้นนะครับ ท่อนที่สองก็รองลงมานะครับ ท่อนที่สามก็หลังท้ายหลังท้ายนะครับ หนึ่ง ลำนะครับ ถึงแม้ว่าลำหนึ่งนะครับ จะ สวยแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็ควรจะตัดเอาเฉพาะ สามท่อนนะครับ ไปไปปลูกนะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มผลผลิตให้กับเรานั่นเองนะครับ ส่วนท่อนที่สาม สี่ ห้านี่ครับ ก็ ค่อนข้างเกิดดีนะครับ แต่ว่า ตอนหลังๆนะครับ การเจริญเติบโตก็จะสู้ท่อนที่ หนึ่งท่อนที่สองไม่ได้นะครับ แต่ช่วงแรกๆนะครับ ก็จะแตกเร็วกว่า ส่วนที่เป็นเง่านะครับ เพราะว่าส่วนส่วนนี้นะครับก็จะ อายุก็จะแก่กว่าเพื่อนนะครับ การแตกตาก็จะช้ากว่าส่วนที่อยู่ยอดๆนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าหลังจาก ที่แตกตาแล้วก็โตมาแล้วนะครับ แตกใบแตกกิ่งขึ้นมานะครับ ส่วน ที่เป็น ท่อนพันธุ์ส่วนท่อนแรกนี้นะครับ การเจริญเติบโตก็จะแซงท่อนพันธุ์ที่เป็นท่อนที่สามที่สี่อย่างอย่างต้น ต้นนั้นนะครับ สังเกตได้จากขนาด ของเง่ามันนะครับ แล้วก็ขนาดของต้นนะครับ ก็จะใหญ่กว่าต้นนั้นชัดเจนนะครับ ถึงแม้จะมี สามสี่ ต้นนะครับ ก็จะใหญ่กว่า ต้นที่เป็นท่อนพันธุ์ท่อนที่สามที่สี่นะครับ ก็ สาเหตุก็เนื่องมาจากนะครับ ท่อนพันธุ์ท่อนท่อนแรกนะครับ จะเป็นท่อนอายุก็จะมากกว่าชาวบ้านนะครับ สารอาหารที่สะสมไว้ใน ในท่อนพันธุ์นะครับ ก็จะเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุให้ ท่อนพันธุ์ท่อนนี้นะครับ จะให้ผลผลิต ค่อนข้างเยอะนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kaset Part Time ก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ